ใครเคยนั่งรู้ลมหายใจ จะรู้ว่า ใจอยู่กับลมตลอดไหม ตลอดไหม ไม่ตลอด ใจมีการเคลื่อนหลุดออกไป ไปคิดไปนึกบ้างถูกต้องไหม นั่นแหละ โยมจะเห็นว่าสองธรรมชาติที่มีแน่ๆคือกายกับใจ ถึงจะจับมันมาอยู่ด้วยกันแล้ว มันก็ยังไม่ยอมอยู่ มีการเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนไปเคลื่อนมา เห็นไหม พุทธเจ้าเรียกนี้ว่าการมาการไป มีการมาการไป ขณะที่เราไปคิดนึกเรื่องใดเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่า ภพเกิดแล้ว คือที่เกิดของเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วใจไปอยู่ตรงนั้นแล้ว ใจมีการเคลื่อนมาเคลื่อนไปตลอดเวลาขณะที่หลุดไปคิด เราไม่รู้ลมหายใจแล้วใช่ไหม เราดึงกลับมารู้ลมความคิดดับไปใช่ไหม นี่เห็นไหม หนึ่งธรรมชาติในห้าธรรมชาติเนี่ยหนึ่งธรรมชาติที่สัตว์คือผู้ยึดติดไม่เคยปล่อยเลยคือใจ ดังนั้นสัตว์ พวกเราเนี่ยสัตว์ ไม่ได้ยึดกายเป็นหลักนะยึดจิตเป็นหลัก จิตไปอยู่ตรงไหนเราจะเกิดการรับรู้ตรงนั้น พุทธเจ้าจึงบอกขณะที่จิตไม่ได้อยู่กับกายของเราเนี่ยกายไม่มีวิญญาณคลองไม่มีจิตคลอง กายเธอจะแตกทำลายได้ง่าย พุทธเจ้าจึงสอนนักสอนหนาให้เราเอาจิตมาเกาะที่กายให้มาก เอาจิตมาดำรงอยู่ที่กายเพื่อให้กายเนี่ย ปลอดภัย นะให้กายไม่ชำรุดเสียหาย ที่พระองค์เปรียบเหมือนเรือนตัวเรือนที่หลังคามันรั่วฝนตกลงมามันจะซึมเข้าตัวเรือนตัวเรือนจะเปียกแฉะและผุพัง นะ เหมือนกันถ้าเราเอาจิตออกจากกายไปเรื่อยๆอันดับแรกฟุ้งซ่าน อันดับต่อมาคือจะเริ่มวิปลาส นะ อ่านั้นพวกวิปลาสคือพวก ปรุงแต่งจินตนาการมากจิตไม่เกาะอยู่กับกาย นะ พุทธเจ้าจึงสอนกายคตาสติเอาจิตกลับมาที่กายให้เป็นประจำสม่ำเสมอ สังเกตต่อไป แค่โยมนั่งรู้ลมหายใจ จิตไม่ยอมอยู่โยมก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามา เวลาร่างกายหลับใจไปต่อไหม ไปต่อไปคิดไปนึกก็ฝันไป เวลาร่างกายป่วย ใจโยมยังคิดต่อไหม ยังคิด คิดเคลื่อนไปเคลื่อนมาเรื่อยๆแล้วถ้าร่างกายโยมตายโยมคิดว่าใจมันยังเคลื่อนต่อไหม เคลื่อนไม่เหลือหรอก เพราะเรายังไม่ได้ รู้อุบายในการปล่อยวางใจ แล้วเราจะไม่ยึดใจต่อได้ยังไง ดังนั้นใจไปตรงไหนก่อนตาย พุทธเจ้าจึงบอกสัตว์จะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ตรัสไว้ชัดเจนมาก นั้นในพระสูตรเหล่านี้ที่ตรัสเกี่ยวกับการทำงานของขันธ์ห้า จะทำให้เราเข้าใจเลยว่า ชาติหน้ามีแน่นอน เมื่อกายสัพเพทาแปลว่ากายนี้แตกทำลาย นะ ใจเรายังยึดอยู่ใจไปคิดอะไร สัตว์จะได้อัตภาพไปตามนั้นเพราะขณะที่เรานึกคิดอะไรก็ตามพระองค์ตรัสว่านั้นคือภพ ภพแปลว่าที่ตั้งของใจ พระองค์ตรัสว่าภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชเนี่ยปลิวตกลงไปบนผืนนา ชื่อว่ามีภพ และงอกขึ้นมาเรียกว่าชาติ แต่นั้นภพชาติแยกอย่างนี้นะ การที่เราคิดว่าร่างกายตายแล้วไปได้ร่างกายใหม่เป็นเทวดาเป็นคนต่อไปเป็นสุนัขเป็นอะไรเนี่ย ถูกเหมือนกันแต่ถูกไม่หมด ขณะที่นั่งอยู่นี้ใจเคลื่อนออกไปคิดเรื่องอะไรตรงนั้นเป็นภพแล้ว ภพคือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณ หรือใจ ใจหรือจิตเราไปรู้อะไรตรงนั้นเป็นภพ นี่คือภพที่ถูกต้อง นะ เป็นการ ลงรายละเอียดทุกขณะที่ใจไปตั้งนั่นคือภพ และถ้าใจนั้นรู้อารมณ์นั้นต่อไปเรียกว่าชาติ ชาติคือการเจริญงอกงามไพบูลย์หรือจิตกำลังผูกติดกับอารมณ์นั้นเพราะอำนาจของความเพลิน นะ และจะจบด้วยชรามรณะ ไม่มีใครคิดอดีตตลอดไม่มีใครสุขทั้งวัน นะสุขมาแล้วก็ดับทุกข์มาแล้วก็ดับคิดมาแล้วก็ดับ เกิดแล้วตั้งอยู่แล้วจะดับแตกสลายหมด นี้เป็นสัจจะความจริงที่มีในทุกคนที่นั่งในห้องนี้ ดังนั้นถ้าโยมฟังแล้วเข้าใจตรงเนี้ยอย่างน้อยหนึ่งโยมชัดแล้วว่าชาติหน้ามีแน่นอน เพราะ กายเป็นแค่ส่วนหนึ่งในห้าส่วนที่เรายึดพอกายพังอีกสี่ส่วนยังเหลือ และเรายึดใจเป็นหลักเมื่อใจไปตั้งอยู่ตรงไหนต่อเราก็ได้อัตภาพใหม่ต่อไปแน่นอน ไม่ได้หายไปไหน ความยึดยังไม่ได้หมด เพราะการจะหมดความยึดได้ต้องรู้จักนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านี้ตามที่เป็นจริง แต่เมื่อเราไม่ได้ รู้นิสรณะ หรือรู้แล้วยังไม่ได้ฝึก ให้หลุด มันก็ยังหลุดไม่ได้ นะ นี่แหละ ตัวที่พาไปเกิดใหม่คือใจของเรา นะ นั้นใจของเราที่ไปรับรู้อารมณ์เนี่ย พระองค์เรียกภวะตัณหา ตัณหาคือความอยากในการสร้างภพ นะใจไปรับรู้ไปรับรู้ไปรับรู้ตลอดเลย นั้นเมื่อใจไปรับรู้อารมณ์ใดแล้วพระองค์จึงให้เรารีบละนันทิละความเพลิน อย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน รีบละให้เร็ว แล้วตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเอาจิตมาตั้งไว้ที่กาย